ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะมาวันนี้มาอยู่กับ G Slot แล้วก็วันนี้เรามาเล่นเกม ใหม่ค่าย พี จี นะจ๊ะ เกมใหม่ค่าย พี จี ที่มีชื่อว่า Lucky Piggy นะเกมใหม่สุดน่ารักของเราจะเป็นยังไง ไหนดูดิขอดูก่อนนะ จะดื้อมาจะดื้อไหมพี่ เพชรแบงค์เหรียญลงมาเจอุ้ยมีคูณนะ scatter สี่ตัวเลยเหรอพี่ ฟีเจอร์โอ้โหบอกได้เลยว่าครบครันนะเกมนี้ มันจะดื้อไหมล่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย มีทุกอย่างขนาดนี้โอ้โหอะไรวะ จะหนักจะเต็มเลยไหม อีกสักทีอึ๊บ เป็นขวัญกำลังใจโอ้โหไอ้เหี้ยหนึ่งบาทห้าสิบมา ทุบก็โอ้โหทุบกระปุกของจริงเหลือร้อยสี่สิบเก้าบาท อุ้ย เออเฮ้ยยังไงอุ้ยไล่ไล่ไล่นะจ๊ะ ไล่นะจ๊ะพี่ยังไงโอ้โหไว ไวรอบนี้ มันปัง ตำแหน่งการวางมันปัง ยังไง เอ้ยอุ้ยเห็นไหมอือฮึยังไงพี่คูณห้าแล้วนะ อุ้ยสามร้อยห้าร้อยแล้วตอนนี้ จัดมา โอ้โห อย่าอย่าอุ้ยมาแล้ว ยังอะคูณหกอุ้ยคูณเจ็ดไปดิ เชอรี่โอ้โหเชอรี่ไม่เข้าวะ เรื่องนี้เท่าไหร่อุ้ย mega win หนึ่งพันยังไงพันห้าแล้วนะ พันห้าแล้วนะพี่ โอ้โหเกลือไอ้สัตว์เลย โอ้โหเริ่มตาย อืมมาจ้า ยังไงโอ้โหอุ้ยอุ้ยอู้หรือว่าไม่ได้มองไม่เห็นอือหือยังไงพี่คูณสิบ คูณสิบอุ้ยดอกนี้สวยจัดคูณสิบเอ็ดเออเฮ้ย มันไหลจ้าพี่ โอ้โหยังไง อือหือ super mega win นะสองพันเจ็ดร้อยหกสิบโนโนไปนะจ๊ะโอ้โห คุณพระคุณเจ้า สี่พันสามร้อยสาม ทุย ห้าสิบสามอืมมา โนโนอยู่สี่พันห้าแล้วทุกคน เปิดมาได้ดี เปิดมาได้ดีอือโอ้ยยังไง กระดิ่งเอ้ยโอ้ย ต้องไหลนะถ้าไม่ไหลได้น้อยนะ อึบ สู้ไหมสู้เขา สู้เขาไหมอุ้ยอือสวยจัด สวยจัด อึโอ้โหอีกนิดเดียวว่ะ อื ม อือหือโอ้ scatter อีกหนึ่งเดียว เอาอีกไหม เอ้ยยังไงพี่ สักนิดสักหน่อยไปไหนโอ้โหไม่เข้าเลย มา คอนเซปต์เรา ไหนดิ คอนเซปต์วันนี้ก็คือทุบโอ้อีกค่ะ <laughs> โอเคเอานี้ก็ได้ละ คอนเซปต์ทุบหม้อข้าวตัวเองนะ เอามันลูกพี่บางละจันอยู่แล้วยังไง เจอน่าจะเต็มสามพันเจ็ดอุ้ยมา เออโอ้โห อุ้ยดูดูดู ใบเอาเขาเรียกว่าอะไรวะ อืมนึกไม่ออก อือโอ้กระดิ่งเต็มตีนยังไง เอ้ยพันสามห้าสิบมาจ้ามาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่จ๋ายังไงจ๊ะโอ้โห หลุดได้ไงก่อน เอ้ยโอ้โหมาอีกหนึ่งโอ้โหวายโคตรสวยนะทุกคนโอ้ยเต็มตีน เต็มตีน เออโอ้โหมา คูณห้าแล้วโอ้โหสวยจัดสวยจัด คูณหกไปเออ อืมแบบนี้ที่รอคอยนะทุกคนไอ้เหี้ย super mega win หกพันแปดร้อยสิบห้าโอ้โหในที่สุดอืออือยังไงคูณเจ็ดคูณเจ็ดโอ้อือ สี่ มันต้องอย่างนี้สิ สวรรค์ทรงโปรดโอ้โหคุณพระคุณเจ้านะ อุ้ยไหลไม่หยุดจ้า ไหลไม่หยุดคูณเก้าแล้วตอนนี้พันสองอีกโอ้โห big win จ้าดอกนี้นั่นไงสองที่สุดท้ายของเรา เอ้ยโอ้ยหลุดไปหนึ่งเออโอ้ยดอกนี้คุ้มจุกจุกไปนะจ๊ะหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบนะจ๊ะโอ้โห สวรรค์ทรงโปรดโอ้โหยังไง อืม เอ้ยโอ้โห อืม อืมโอ้โหเอาอีกไหม อุ๊ยยังไง ยังไงอุ๊ย มันไล่นะจ๊ะพี่อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะทุกคนโอ้โหยังไง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะตามนะสามารถดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะโอ้ยอุ้ยอุ้ย จีปักหมุดไว้ให้แล้วทุกคนไปตามกันได้นะโอ้โหยังไงโอ้โห เฮ้ย ยังไงยังไงมาไหมโอ้โห โอ้ยังยังยังไม่จบมันยังไม่จบนะทุกคน ยังไม่จบมาไหมโอ้โห ดอกนี้นอนนอไป big win พันสองนะ โอ้โหธรรมดานะนี่ที่ไม่ธรรมดานะทุกคนเป็นไงอืม อีกสักทีไปอุ้ยโอ้โห พอไหมพอแล้วนะ โอเค เป็นยังไงจ๊ะจุกๆไปหมื่นสองนะทุกคน อย่าลืมนะ ใครอยากเล่นอยากไปตามดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะ จีปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครอยากให้จีเล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย